เดี๋ยวปินจะเป็นผู้หญิงที่กางคนเดียวให้ดู เออ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ คือปิ้นห่างหายจากการรีวิวเต็นท์ไปนานใช่ไหมวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับเต็นท์ตัวใหม่ของ Camp Design นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์ shelter ทรงที่กำลังนิยมกันอยู่เลย สี Deep Black นะ ดำโคตรๆ แล้วเขามาในราคาที่แบบว่าถูกมากๆ พร้อมกับของแถมที่รับรองว่าจุใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ รับรองเลยว่าเต็นท์ทรงเนี้ยเท่มาก เหมาะทั้งผู้หญิง cool ๆแล้วก็ผู้ชาย cool ๆอ่ะอยากเป็นคน cool ไงวันนี้พยายามแต่งตัวเท่ๆมาแล้วนะอ่ะไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า ชาบ ว้าว แค่นี้ก็แบบว่าเยอะมากๆแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกาวชีทเราอะแอบส่องมาจากที่ Camp Design มาแล้วรอบนึงนะคะว่าเออทรงเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็คือถูกใจไงชอบอ้าวแต่ขอบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยเป็นตัว demo นะคะ สีของจริงอะผ้าจะเป็นสีนี้แหละ แต่ว่าตัวโลโก้จะแตกต่างกันหน่อยนึง อันนี้น่าจะเป็นโลโก้สีขาวนะ ส่วนของจริงอะโลโก้น่าจะเป็นสีที่แบบว่ากลืนกับสีเต็นท์หน่อย อันนี้เอามาปูรองของเลยได้ไหมเนี่ยยังไม่เคยเห็นว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้เป็นตัวประตูใส เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้ตัวผ้า flysheet หลังคาเขามีแบบนี้ด้วยนะ ส่องดาวได้นะ อันนี้ก็เป็นสลูปนะคะ เราสามารถปิดเปิดได้ จากด้านในนะ มันจะมีตัวปิดเปิดอยู่ ค่อยเอาให้ดูอีกทีนึง เสา อ่า สมอ นี่นะคะ สมอเป็นแบบนี้ <laughs> สวยจังและชิ้นสุดท้ายคือตัวเต็นท์ครับ เย้ ชุบชุบชุบ อุ้ย หลังใหญ่มาก ตัวเสาเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ จับแล้วรู้สึกได้เลยว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงนะ ประกอบเลยดีกว่า มันอาจจะมีเสียงพัดลมเข้านิดหน่อยนะคะ เอามาเป็นตัวช่วยนิดนึง ตอนนี้มันก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะ อากาศหนาวเริ่มหมดไป อากาศร้อนกลับมาแล้ว ก็เลยต้องมีตัวช่วยนิดนึง กราบขออภัยไว้นะที่นี้ อันดับแรกเราจะต้องต่อเสายาวก่อนนะคะ เสายาวเนี่ยจะเป็นตัวหลักของเต็นท์เลย ของปิ้นก็คือจะเอาง่ายนะคะ ก็จะประกอบเสาทิ้งไว้เลย เราจะได้รู้ว่าไหนยาวอันไหนสั้น แต่ถ้าจะดูง่ายๆก็คือเสายาวมันจะมีสีส้มอยู่นะคะ เสาสั้นอ่ะจะเป็นสีดำล้วนเลย เห็นเต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้นะ แต่มันสามารถกางคนเดียวได้ เดี๋ยวปินจะเป็นผู้หญิงที่กางคนเดียวให้ดู เออ วิธีก็คือตอกมุมด้านข้างนะคะ ฝั่งเดียวกันเพื่อที่จะยันเต็นท์ไว้ไม่ให้มันโย เวลาเรากางคนเดียวเนี่ยอันนี้สำคัญมันจะทำให้เรากางง่ายขึ้น ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีคนช่วยจับมันก็จะโยไปเยมากว่าจะกางเสร็จเนี่ยใช้เวลานาน อันนี้เราก็คือตอกแบบว่าเป็นไกด์ไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆเราสามารถยกเต็นท์ย้ายไปได้ วิธีต่อไปนะคะก็คือเอาเสาสีส้มเนี่ยที่มันมีสีส้มอยู่อันเส้นที่ยาวที่สุดเนี่ยมาสอดรูมันจะเป็นโครงที่สามารถพยุงเต็นท์ขึ้นมาได้นะ มีสองเส้นนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันมีสองรูเดี๋ยวเราเอามาใส่ทั้งสองอันเลยไปเลยสองเสา เราสังเกตดูนะคะ เสาอ่ะมันจะไขว้กัน เราให้ดูตามเส้นตะเข็บก็ได้ มันจะมีบอกอยู่ ถ้าเสาด้านหน้ามันก็จะไขว้ไปด้านหลัง เสาด้านหลังมันก็จะไขว้มาด้านหน้า นี้ลองสังเกตดีๆนะ เห็นไหมว่าไอ้สองเสาเนี้ยมันคือจุดสำคัญเลย พอขึ้นสองเสานี้ได้แล้วนะคะ ตรงอื่นก็ง่ายแล้วนี่แล้วเราก็มากางเสาหน้ากับเสาหลังต่อ เสาหน้ากับเสาหลังนะคะ เขาจะมีที่ใส่อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไล่ไปตามนี่เลยตามรอยตะเข็บไปเลย มันจะมีตัวล็อกให้นะ ถ้าคนที่แบบว่ากางเต็นท์อยู่แล้วน่าจะแบบจับทริคได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองดู ขึ้นได้แล้วเราก็ไล่เกี่ยวไปเลยนะคะ เกี่ยวให้ง่ายเนี่ยคือเราก็ต้องเปิดมุ้งก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันจะติดแบบปิ้นเมื่อกี้นะคะ ที่แบบว่าเราเข้าไปเกี่ยวไม่ได้เนี่ยเราก็เกี่ยวง่ายแล้ว เกี่ยวได้ตามอัธยาศัยเลย เสาสุดท้ายเอาไว้อีกด้านหนึ่งนะคะทำเหมือนเดิมเลย เสาก็ไว้ด้านนอกเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ inner ของเรา ส่วนมุ้งเนี่ย ถ้าเราแบบว่าไม่ต้องใช้ใช่ไหม เราก็ลูดไปให้สุดเลย แล้วก็ม้วนมาเก็บด้านข้าง เขาจะมีที่เก็บให้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปดึงสมอออก แล้วก็ยกเต็นท์ไปตรงจุดที่เราต้องการจะกางเลย เห็นไหมมันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆยังกางได้เลย กางไม่ได้ยาก แต่ร้อน ขอพัดลมหน่อยได้ไหม
พอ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 
ยังไง
พอเยอะไปเยอะไปเยอะไปคืน พอเยี่ยม
เดี๋ยวเรามากาง flysheet ต่อนะคะ flysheet เนี่ยเราก็กางเพื่อแบบว่ากันคราบต้นไม้ใบไม้ยางอะไรที่มันจะลงมาถึงเต็นท์เราแล้วก็กันความร้อนด้วยกรองได้ระดับหนึ่งนี่นะครับ เราทำทีละฝั่งไปเลยนะ มันจะมีตัวอย่างเงี้ย ตัวล็อกแบบนี้นะ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปเลย ล็อกเข้าไปเลย ชึบ เขาจะมีตัวล็อกแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเราก็ติดให้ครบทั้งสองฝั่งเลย เสร็จแล้วก็จะมีตีนตุ๊กแกนะ เอาไว้ล็อกกับเสาตัวเนี้ยแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกเข้าไป ชึบ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือจัดทรงสวยแล้ว กางคนเดียวเลยเนี่ย กางไม่ยาก ถ้ากางบ่อยๆก็อาจจะชินได้ ผู้หญิงก็กางได้ นี่ขนาดปิ้นกางครั้งแรกยังกางได้เลย อันนี้คือกางครั้งแรกนะ อาจจะมีพี่หมีช่วยแนะนำบ้างบางจุดนิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างเขาก็จะมีหน้าต่างให้นี่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากใช้หรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราปิดไว้ได้แบบนี้เลย แต่ถ้าอยากเปิดระบายอากาศนะ ก็นี่เปิดได้เลย ชึบ แค่ส่องเห็นข้างในด้วย ม้วนเลย เราก็สามารถส่องข้างในได้แบบนี้ ข้างในก็จะรับลมจากข้างนอกได้เยอะขึ้นนะคะ เวลาเรานอนข้างในเงี้ย ลมพัดมาจะได้ถึงข้างใน ในเซ็ตไม่ได้รวม inner มาด้วยนะคะ สามารถซื้อเพิ่มเป็นอุปกรณ์เสริมได้ นี่ก็เป็นตัว inner นะคะ อย่างเมื่อกี้ปิ้นมาปิ้นก็งงอยู่นะว่ามันจะติดยังไงถูกไหมแต่ว่าพอเห็นตัวเนี้ยแล้วก็แหงนไปข้างบนอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว จะมีตัวสีแดงนะคะ ตัวล็อกสีแดงเนี่ยก็เอามาเกี่ยวกัน มันจะได้หาจุดง่ายๆว่าเอออะไรมันจะไปยังไงต่อจ๊ะเอ๋ มันมืด มันมืด ก็เลยเปิดสลูปไว้ให้มันสว่าง ความเต็นท์สีดำไง พอมืดปุ๊บเนี่ยมืดไปหมดเลยนะ แต่ตอนกลางวันอ่ะ มันช่วยในการกรองแสงได้เยอะนะคะ ปิ้นน่ะตื่นสายได้ เวลานอนเต็นท์ดำอ่ะ ตัว ground sheet เนี่ยเขาให้มาเต็มนะคะ เราสามารถเก็บพับครึ่งเดียวได้ ถ้าแบบว่าเราจะใช้แค่ตรง inner แค่นั้น เต็นท์ทรงเนี้ยเวลาแบบว่ามันอยู่กับพื้นนะมันจะดูสวยและเท่มาก ปิ้นก็เลยจะเก็บ ground sheet ให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียว เอาไปพับกองไว้ตรงนี้ กลับมาที่เต็นท์ shelter ของ Camp Design กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะแสงมันหมดก่อนก็เลยยกมาวันนี้นะ แล้ววันนี้ปินได้ทดลองใช้ไปแล้วหนึ่งคืน แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะปินก็จะมาพูดถึงสเปคแล้วก็ detail ของตัวเต็นท์กันค่ะ มาดูที่ตัวเต็นท์นะคะ เต็นท์ shelter หลังนี้มีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ แล้วผ้าเขาอย่างที่บอกว่าเป็นผ้า tc มันจะระบายอากาศได้ดี ด้านข้างเนี่ยช่องระบายอากาศค่อนข้างใหญ่เลยนะ ตรงนี้เราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ และอย่างที่ปินบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าตัวนี้เป็นตัว demo โลโก้ตรงนี้นะคะจะเป็นสีขาว แต่ว่าตัวที่ขายจริงอะโลโก้ตรงนี้จะเป็นสีที่เข้มกว่าซึ่งเวลาที่เราเอาไปจัดกับเซตดำนะคะ มันก็จะดูกลมกลืน ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ เราจะเปิดหรือปิดก็ได้ มันมีเนี่ยตีนตุ๊กแกอยู่ ถ้าเราจะปิดกันฝนละอองฝนอะไรก็ปิดไป กลัวอากาศหนาวก็ปิดไป แต่ถ้าอยากระบายอากาศก็เปิดทิ้งไว้นะคะ ดันไว้ แค่นี้เอง ชึบ ตัว inner นะคะพอใส่แล้วเนี่ยพื้นที่เขาจะมีเหลือทั้งหัวแล้วก็ท้ายเราสามารถเอาของที่แบบว่า เออไม่อยากเอาออกไปโชว์หรือว่าไม่จำเป็นเข้ามาซุกได้นะอย่างปิ้นเนี่ยปิ้นก็เอากระเป๋าของปิ้นเข้ามาวางไว้มันจะมีพวกไดร์เป่าผมก็เอาไว้ใกล้ๆตัวให้มันหยิบใช้สอยง่ายแต่ว่าก็อยู่ข้างนอกเต็นท์ข้างในก็จะไม่อึดอัดขนาดของ inner นะคะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณเมตรสี่สิบแล้วก็มีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบถ้ามี inner เนี่ยเราก็ไม่ต้องกางนอนกับพื้นไงเผื่อบางคนไม่มี cot มีแต่ที่นอนเหมือนเราอย่างเงี้ยก็สามารถแบบว่ากาง inner นะเอา inner มาเกี่ยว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 ปุ๊บเอาที่นอนลงปุ้งใช้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากได้ feel ที่แบบว่าใกล้ชิดธรรมชาติไม่อยากมีแบบ ground sheet อะไรเงี้ยก็กาง cot นอนได้ไม่ต้องใส่ inner ก็ได้นะแล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็คือเราเปิดด้านหลังเอาไว้นะคะแต่จริงๆเขามีประตูมาให้เดี๋ยวเราจะลองปิดประตูให้ดูดีกว่าว่าปิดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงประตูด้านหน้าด้านหลังนะเขามีตัวมุ้งมาให้แล้วก็ประตูให้แล้วแต่ว่าอยากได้แบบระบายอากาศโปร่งแสงหรือว่าทึบไปเลยนะถ้าโปร่งๆหน่อยก็ติดแค่มุ้งก็ได้หรือถ้าอยากได้ทึบๆเลยก็ปิดประตูไปเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นประตูสองชั้นอยู่แล้วเราจะปิดพร้อมกันทั้งสองอันเลยก็ได้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเต็นท์ shelter ของ Camp Design ที่เปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมของแถมจุกๆรับรองว่าคุ้มแน่ๆถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปที่เพจของ Camp Design ได้เลยนะคะแล้วก็แบรนด์ Camp Design นะคะไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามีรับประกันหลังการขายทุกรุ่นนะมีอะไหล่ให้ครบนะคะไม่ต้องกลัวเลยถ้าใครที่ตัดสินใจเลือก Camp Design เนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอน